ครับผมกับสวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับตาแหล่ฟิชชิ่งในช่อง YouTube ตาแหล่ฟิชชิ่งครับ สำหรับนานาที่มักในการตกปลานะครับ วันนี้ก็ออกไม้ มาหมองเก่าครับที่เคยตีปลาช่อนคลิปที่แล้วที่เฮาตีจุดเดียวอยู่หมองนั้นมื้อนี้สิตีไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ว่ามันสิมีโตให้นานาได้เบิ่งบ่มื้อนี้ หมดก่อนได้4แต้มครับนานามื้อนี้กลับมาหมายเดิมครับ จะมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีโตอีกบ่ครับแต่ว่าก็เห็นปลาขึ้นอยู่ครับ มื้อนี้ว่ามันสิหมานบ่ครับมันสิมีโตให้นานาได้เบิ่งได้ชมบ่ครับมื้อนี้มาติดตามกันครับ ว่าสิได้ผลบ่มื้อนี้ลุยตกกันเลยครับเหยื่อเขียดคือเก่าครับมื้อนี้ ตีเป็นเหยื่อเขียดคือเก่าครับ มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะ แดดบ่ปานใดครับแต่ว่ามีลมอากาศบ่ค่อยแดดปานใดอากาศบ่ค่อยดีครับมื้อใดแดดๆนี่ปลามันสิเข้ามาไกลฟังครับเพราะว่าบ่อกลางมันเวลาน้ำมันร้อนมันสิเข้ามาฟังดี แต่มื้อนี้เห็นขึ้นกระจายครับแต่ว่าตีไปเรื่อยๆว่าสิมีโตให้นานาได้เบิ่งครับครับลุยตีกันเลยครับ ครับ นี้ก็เวลา 11 นาฬิกาครับ 5 โมงเช้าครับ ตีไปเรื่อยครับมีเวลาถึง 5 โมงเย็นวันนี้ มีตัวไม่มีตัวไม่รู้ครับบรรยากาศวันนี้ แดดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับวันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเมฆไหลๆเยอะ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวให้นานาได้ดูหรือเปล่า มีตัวขึ้นเหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือเปล่าวันนี้ ติดตามครับนะ ตีไปเรื่อยถึง 5 โมงเย็น ครับผม มาตีที่หมายเดิมครับ จากคลิปที่แล้วครับ ที่เราได้ไป4ตัว ตรงนู้นตีไปตีมา ตีไปตีมาหายครับไม่ขึ้นเลย นิ่งตีไปตีมามันนิ่ง กัดครับนะไม่รู้ว่าจะอยู่ป่ะมันกัดวิ่งเลยครับกัดดุมาก กัดเหมือนระแวงนะ กัดลากวิ่งเลย แต่มีเม็ดขึ้นอยู่ครับ กัดกึ๊บแล้วมันวิ่งไปเลย ดูสายครับว่ามันจะวิ่งไปป่ะ ปลาอย่างนี้มันเปรียวแล้วครับเราไปเช็คสายไม่ได้เช็คก็มันคายเลยเราต้องปล่อยมันกลืนเองเลยครับนะ ดูว่ามันจะคายหรือมันจะกลืนไม่รู้ มันกัดแบบระแวงมากเลยครับ สายไม่เดินเลย กลืนหรือเปล่าไม่รู้ครับลองวัดดูครับนะ เช็คดวงดู อยู่ครับ อยู่ครับนะ อยู่ครับ อยู่ ดึงเข้ามาโอ้ยเข้าฝั่งชิบหาย ยาเยอะด้วยนะ น่าจะไซส์สวยครับ มีไซส์แน่ กัดแล้วมันวิ่งอย่างนี้ โอ้โหอย่างเงี้ย หญ้าอีกแล้วนะต้องได้ถอด หญ้าโอ้โหลงหญ้าแล้ว สวิงด้วยนะ ออกมา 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 ขึ้นมาอึ๊บวันนี้ ยกเลยครับโอ้โห แม่ นี่ครับนะ ใส่โลแล้วกันนะ ดูครับติดหมิ่นมากเลย เบ็ดเกี่ยวปากนิดเดียวเอง บอกแล้วมันกินแบบระแวงมันไม่กลืนด้วยดีที่มันคาบเบ็ดไว้ด้วยเนี่ย ติดครับนี่ครับแต้มแรกครับโอ้โหตี ชั่วโมงหนึ่งแต้มแรกครับนะ ไซโลไซโล สวยงามสวยงาม ได้ปลาเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องครับตีไป 4-5 ไม้กัดอีกแล้วครับนะ ส่งสายครับกัดเบาครับตรงนี้แต่มีเม็ดอยู่ครับเม็ดไปเลย เดินแล้วครับสายเดินแล้วสายวิ่งแล้ว สายวิ่งนะครับออกทางขวา มีตัวครับนะ กัดละ กัดที่เดิมตรงเมื่อกี้ครับลืมเมื่อกี้ผมนึกว่าผมเปิดกล้องแล้ว เนี่ยกัดแล้วครับนะสายเดินละ ตีไป5 ไม้ครับ ผมนึกว่าผมเปิดกล้องอยู่ ดูไปไม่ได้เปิดกล้องครับแต่กัดแล้วครับ ส่งสายก่อนนะ วิ่งออกขวาไปแล้วครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะ ได้ตัวไหมครับ ไปเรื่อยๆ ส่งสาย ใจเย็นๆครับนะ ปลามันกัดเขียดยังไงมันก็กลืนครับไม่เหมือนเหยื่อปลอม ถ้าเป็นพวกหนอนเล็กซัดบางทีมันคายครับแต่ตัวนี้ถ้าได้ลากแล้ว เปอร์เซ็นต์ 80% นะครับกลืนลงคอ ส่งสายไปแล้วครับออกขวาไปแล้วตอนนี้ มาไกลๆนี่กว่าไม่รู้นะ หยุดแล้วนานเหมือนกันแล้วครับน่าจะวัดได้แล้ว โอ้โหไกลเหมือนกันนะ อยู่ครับนะ โอ้ตัว ไม่ใหญ่ครับไซป๊อก <laughs> ไซป๊อกนะ ฮึบลอยมาเลย ครับผม ไซป๊อกช่างมันหุ้ยหลุด หลุดนะ <laughs> 4 ขีด 5 ขีดครับ กำลังเลย นี่ครับได้ตัวครับนะ โอเคครับเก็บปลาก่อนครับ ดูต่อครับนะ กัดวิ่งครับกัดอีกแล้วครับนั่นนะ3 ตัวเลยครับ เนี่ยตีไปไม้ที่2กัดเลย ตัวนี้กัดวิ่งเลยครับ ดูกัดดุมากเลยกัดมันกัดลากเลยครับแต่เม็ดขึ้นครับน่าจะเป็นไอช่อน ดูมันจะส่งวิ่งไหมครับ โอ้โหดูมันขึ้นดุมากเลยครับขึ้นกุ๊บเลย เนี่ยกัดแล้วครับนั่นนะ แดดกำลังออกครับนั่นนะแดดออกปลามันกัดปลามันเห็นเหยื่อ แดดมันส่องถึงพื้นครับ ปลาเริ่มกัดนะครับช่วงสายๆ ครับผม ส่งสายแล้วครับเดินครับยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โหดูมันวิ่งไปมันกัดเขียดกระจายเลย กระตุกสายไปใหญ่เลยครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ส่งสายครับไม่ใจร้อนครับปล่อยมันวิ่งเลย ปล่อยมันไปเลย ส่งให้อย่างเดียวครับ มีว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับยังไม่รู้รอลุ้นครับนะ แม่งกัดที่เดิมเลยครับ3ที่กัดที่เดียวเลยตีไปไม้แรกไม้สอง กัดเลยครับ โอ้โหวิ่งไกลเลยครับตัวนี้ หยุดแล้วครับ หยุดแล้ว จึ๊บนี่อยู่ครับ อยู่ครับนะ อยู่ครับ อยู่ครับตัวนี้มีไซส์หน่อยครับ โตขึ้นมาหน่อย นี่ครับมาแล้วครับ ไซส์สวยเลยครับ งัดลอย <laughs> โตขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับ ตัวนี้จำคอเลย นี่ครับผม ตัวนี้ ใน 7-8 ขีดเลยครับนะ 7-8 ขีดนะครับเกือบ 7-8 ขีดนะครับ สวยๆครับ3 แต้มครับ3 แต้มติดๆเลย พอกินแล้วกินถี่เลยครับ นี่ครับขอหลัวขึ้นมาใส่ปลาก่อน กัดครับ ลากสายไปแล้วครับไม่รู้ว่าอะไรไม่เห็นเม็ดเลยครับ เห็นมันขึ้นนะตีไปตีไปไม่รู้ว่าปลาช่อนปลาอะไรนะครับนั่นนะ แต่มันสู้สายตึ๊บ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 ลากสายไปละ นี่มันกัดระแวงระแวงอย่างเงี้ยต้องส่งนานๆหน่อยครับ แต่ไม่เห็นเม็ดนะครับ ไม่มีเม็ดเลยไม่รู้ปลาอะไรกัด แต่ผมลองเช็คสายดูมันดึงตึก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  เหมือนกับปลาหมอสีเลย ยังอยู่ครับยังอยู่ ลากไปแล้วครับ ไม่รู้จะเป็นปลานิลหรือปลาอะไรนะครับปลานิลปลาหมอสีมันดึงตึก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  ดึงอยู่ครับ เช็คอยู่ งัดดูเลยครับอยู่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ย ตัวเล็กมากเลย โอ้โห ปลาช่อนครับไม่น่ามันกัดเบาไม่มีเม็ดเลย <laughs> ลูกไอช่อน โอ้โหแม่งกินจำคอเลย แต้มที่สี่โอ้โหลูกปลาครับ โอ้โหจำคอเลยมึง ครับผม ครับนะ เราย้ายมาจากข้างบนนู่นนะครับ มา อยู่ทางท้ายๆครับตรงนู้นก็เป็นหญ้ารกครับเข้าไม่ได้ นี่อยู่แถว หน้าหลังบ้านเจ้าของบ่อครับผม แต่เห็นมีตัวขึ้นอยู่ครับดูนะว่าจะมีตัวให้นะได้ดูเปล่าครับ ครับผมเริ่มตีเลยครับ นี่มาท้ายครับตอนที่เราไอ้นั่นน่ะตีอยู่จุดเดียวอยู่หัวนู้นครับได้4แต้มไม่กัดเลยครับ ตีมันชั่วโมงเลย มันขึ้นอยู่ครับแต่มันไม่กัดมันรู้สึกว่ามันจะกลัวเบ็ดแล้วครับตีอยู่ที่เดิม นี่เราย้ายหมายมาครับ ลงมาข้างล่างเห็นตัวขึ้นอยู่ครับดูว่ามันจะมีตัวกัดไหมนะ บ่อใหญ่เหมือนกันครับเดินลงมาเหนื่อยเลย นี่ก็3 โมงแล้วครับนะ บ่าย3 โมงแล้วครับดูว่าจะมีตัวให้นะได้ ดูอีกเปล่าครับจะมีตัวให้นะได้ เห็นไหม ตีไปครับ มีตัวขึ้นนะ ช่อนขึ้นอยู่ครับนู่นขึ้นไกลเลยครับ น่าจะมีตัวแล้วครับ ตอนนี้รอบบ่ายแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับ หันหน้ากล้องทางแสงพอดีนะ อาจจะไม่ชัดนะครับ หันหน้ากล้องไปทางแสงพอดีครับ ครับผมกัดใกล้ๆเลยครับนะ บอกแล้วโอ้โห ปลาขึ้นเพียบมากเลยนะ หมายนี้บอกแล้วว่าเด็ดครับ ย้ายมาครั้งนี้ขึ้นบานเลยครับ กัดใกล้ๆเลย ขึ้นเยอะจริงๆครับนะ เม็ดเดินแล้วครับส่งสายแล้วครับ ไปครับ โอ้โหดูขึ้นเยอะครับตัวนี้ส่งสายก่อน ดูนะขึ้น ต่อหน้าเลยครับ อยู่ครับอยู่ครับโอ้โหมีไซส์ครับ มีไซส์ครับนะ มีไซส์ครับมีไซส์ครับนะเห็นไหมครับ สวยครับสวยครับ สวิงครับสวิง ไม่ให้เข้าป่าครับ จุ๊บ ครับผม ครับผม ตัวนี้ น่าจะ7-8 ขีดนะไม่ถึงโลหรอกอย่างนี้ น่า7-8 ขีดเกือบๆแล้วครับเกือบโลอะ7-8 ขีดครับ เดี๋ยวไปตีตัวนะครับขึ้นสวยเลยขึ้นใหญ่เลย เดี๋ยวไปตีครับปิดกล้องก่อนนะครับนะเดี๋ยวได้ตัวอะไรเดี๋ยวค่อย มาเปิดกล้องให้นานาดู ครับผมเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะครับแบตก็ใกล้จะหมดเหมือนกันประหยัดแบตไว้ก่อนนะ ครับผมนะ แต้มที่6ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับผม แต้มที่6ครับ ใส่ป๊อกใส่ป๊อกกัดข้างฝั่ง ครับผมขอเก็บปลาครับนะเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆแบตก็เหลือน้อยครับเดี๋ยวได้ตัวเดี๋ยวมาโชว์ให้นะดูครับแต่ละแต้มไป เพราะว่ามันแบตเหลือน้อยครับต้องตีเรื่อยๆตีแล้วได้ตัวเดี๋ยวมาให้นานาดู ครับผมแต้มที่6แล้วครับ ครับผม แต้มที่8นะ แต้มที่8มาครับเอาจนได้ครับ เห็นมันขึ้นครับโลเลยครับตัวนี้ โลกว่าเกือบ2เลยครับตัวนี้ โลแน่ครับโลครึ่งมีแน่ครับโอ้โห กำไม่มิดเลยนะนี่ครับผม ใสสวยครับ8แต้มครับแต้มที่8แต้มที่8แต้มที่8สวยครับสวยตัวนี้ แบตแม่ แบตหมดนะแบตเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวไม่ได้แค่นั้นเดี๋ยวตีไปอีกครับเหลือเวลาชั่วโมง ครับผมเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆครับ แต่ผมขอเก็บปลานิดนึงนะ กัดครับนะกัด ครับผม ไม่รู้จะมีไซส์หรือเปล่าครับกัดแล้วครับนั่นนะ ส่งสายครับส่งสายให้เลย ไหมครับนั่นนะ ครับผมส่งสายให้อยู่ครับ บ่อนี้ต้องส่งสวยๆครับเผื่อ มันมีตัวมีไซส์ครับต้องส่งนานๆหน่อย นานเหมือนกันแล้วครับนะ น่าจะอยู่ กลืนแล้วมั้งปัน อยู่ครับนะ อยู่ครับ ครับผม ครับผม ใน7-8 ขีดครับผม ใสสวยเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับนั่นนะได้ตัวครับ9แต้มครับ ครับผมนั่นนะ นี่ก็ เวลา4 โมงกว่าจะ5 โมงแรงแล้วครับ นี่ก็ได้มาเพิ่มอีก แต้มที่10มันไล่กัดเหยื่อขึ้นมากำลังสิทกเวทขึ้นแต้มที่10ใส่ปัก ครับผม นี่ก็ สิได้กลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งปลาที่ได้กันครับนั่นน่ะ ว่าสิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ ดู เป็น10แต้มครับแต่ว่ามีใส่งามๆอยู่ นี่นะ ครับผม มื้อนี้บ่มีกระสังมาครับนั่นน่ะ เลยใส่หลัวเพิ่น กระสังบ่มีใส่ครับใส่หลัวครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาในหลัวครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลาที่ได้กันนั่นน่ะ ครับผม นี่ครับเป็นปลาที่ได้มื้อนี้ครับ ก็ในหลัว มี ใส่โลครึ่งนี่นะครับประมาณ2โตแล้วก็ใส่ 7-8 ขีดครับประมาณ3โต แล้วก็ใส่ปอกครับผม 4-5 โต ครับผมมื้อนี้ ก็ถือว่าบ่แห้วครับมื้อนี้มีแต้มให้นานาเบิ่ง ครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหล้วครับนาน่ะไว้โอกาสหน้าเข้ามาหมายนี่ไหม มื้อนี้ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับเพื่อ ติดตามคลิปทุกคลิป ครับผมสิบ่ได้พลาด เดี๋ยวไม้หนาสิไปตกอีหยัง สิไปตีปลาคอหรือว่า สิไปตกชิงหลิว ครับผม ไว้คลิปหน้าครับเจอกันครับคลิปนี้ลากหน้าไป ก่อนครับสวัสดีครับ